ขอสวัสดีนะครับทุกท่าน อี พี นี้เนี่ยจะพูดถึง ลุงศรีสุวรรณ จรรยา แกกลับมาแล้วคุณ ลุงศรีแกกลับมาแล้ว แล้วการกลับมาคราวนี้ไม่ธรรมดา เพราะแกมาแบบ skill เทพ ออกมาฟาดสองพศก็คือพระอาจารย์มหาไพรวัลย์แล้วก็พระอาจารย์มหาสมปองอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งผมก็ไม่เข้าใจนะ ว่าแกผูกใจเจ็บอะไรนักหนากับสองพศ คุณจำได้ไหมครั้งแรกที่ออกรายการโหนกระแส ก็แหกหน้ากลางรายการมาแล้วครั้งหนึ่งที่บอกว่าสองพศเนี่ยเป็นอาลัชชีทำผิด วินัยสงฆ์ข้อ นิสักคีคะ อาบัตินิสักคีคะหลวงพี่ทั้งสองหัวเราะคิกคักคิกคักส่วนพี่หนุ่มกรรชัยก็ อุ้ย ทั้งรายการไม่ทำอะไรอุทานตลอดอุ้ย แล้วหลังจากนั้นก็มาหน้าแหกอีกครั้งหนึ่งก็ตอนที่ออกรายการ กับทนายอนันตชัย ทนายของลุงเสรีพิสุทธิ์ใช่ปะ โอ้โหนั่นแบบ แหกแบบยับเยินเลยอะ ขนาดพี่หนุ่มถามแก พี่ศรีสุวรรณพี่ศรีสุวรรณ เนี่ยลุงเสรีเนี่ยจะฟ้องพี่สิบล้านเนี่ยพี่กลัวไหม อ๋อ คำว่ากลัวในหัวของคนที่ชื่อศรีสุวรรณเนี่ยไม่มี ผมเนี่ยทำงานทางด้านนี้มายี่สิบกว่าปีสมัยเป็นนักศึกษาเนี่ย ผมก็พานักศึกษาออกมาประท้วงขับไล่อธิบดีเอา แล้วมึงไปฟ้องม็อบทำไม ก็ม็อบเขาก็เป็นนักศึกษาทั้งนั้นใช่ไหมคุณ ทำไมไม่นึกถึงอดีตของตัวเองบ้างใช่ปะ แล้วหลังจากนั้นผมก็พอจบออกมาผมก็ทำงานทางด้าน เอ็น จี โอ มาโดยตลอดจนกระทั่งไปสอบใบกฎหมายได้อีกหนึ่งใบผมก็ทำงานทางด้านนี้มานี้โดยตลอดเพราะฉะนั้น คำว่ากลัวในหัวของศรีสุวรรณน่ะ ไม่มี สุดยอดไหมล่ะ แล้วออกมาคราวนี้แกก็ออกมาฟาดพศทั้งสองรูป แต่ ไปแจ้งความก็ไม่ได้ ไปยื่น สำนักงานพุทธ ก็เงียบไม่รู้จะทำยังไง โพสต์ด่าแม่งเลย เดี๋ยวเราไปดูที่แกโพสต์ว่าแกด่าว่ายังไงบ้าง หน้าเฟซของลุงศรีเนี่ย แกได้โพสต์ รูป พระสองรูปปากเป็นอีกา แล้วก็ข้อความว่า นักบวชมหาปริญญาทั้งหลาย นักบวชมหาปริญญาทั้งหลายผู้รู้จักแค่ตัวหนังสือเก่งแต่ท่องจำในตำราแต่ปากเป็นอีกา อุ้ย อุทานแบบพี่หนุ่มกรรชัยไง แต่ปากเป็นอีกา ใจเป็นอีแรง จิกกินของสกปรกนรกในโฆษณาสินค้า นอกจากด่าพศทั้งสองรูปว่าปากเป็นอีกาใจเป็นอีแรง ยังไม่พอ ยังด่าของญาติโยมที่เอามาถวายพศทั้งสองรูปว่าเป็นของสกปรกใช่ไหมคุณเนี่ย จิกกินของสกปรก ก็ของญาติโยมที่เขามาถวายเนี่ยไงใช่ไหมลุงศรี จิกกินของสกปรก ของที่ญาติโยมเขาเอามาถวายพระนี่เป็นของสกปรกเหรอลุงศรี แล้วของที่ญาติโยมเขาเอามาให้หลวงพี่ ช่วยโปรโมทโฆษณาให้เนี่ย มันเป็นของสกปรกเหรอ คือผมเข้าใจนะว่าลุงศรีเนี่ยแกคาบช้อนเงินช้อนทองมาเกิดเกิดอยู่บนกองเงินกองทองเลยไม่เข้าใจความลำบากของคนที่เขาไม่มีช่องทางทำมาหากิน คือบางคนเขาไม่มีช่องทางเขาก็ไม่มีจริงๆนะคุณ เขาไม่ใช่ น้ำพริกแม่นิตยาเนี่ย จะได้มีเงินมีทุนเป็นกี่ร้อยกี่กี่ร้อยล้าน ใช่ไหม บางคนเนี่ย พอเขาไม่มีช่องทางเขาเห็นหลวงพี่ทั้งสองรูปเสนอตัวบอกว่าอ่ะเอาสินค้ามาเนี่ย เดี๋ยวช่วยโฆษณาให้เป็นอีกช่องทางหนึ่งเพราะว่าเวลาไลฟ์ทีไรก็มีญาติโยมเข้ามาดูเออก็ถือว่าเป็นประโยชน์เป็นอีกช่องทางหนึ่ง ใช่ปะ นอกจากว่าพศเนี่ยปากเป็นอีกาใจเป็นอีแร้ง ว่าของญาติโยมเอามาถวายสกปรกยังไม่พอลุงศรีแกยังโพสต์ต่ออีกบอกว่าถึงพศสองรูป ถึงสองพศ หากการไลฟ์สอนธรรมะโดยการแทรกแฝงโฆษณาสินค้า และการโพสต์ บัญชี รับบริจาคเป็นสิ่งที่ถูก ขอแนะให้ไปตั้งนิกายใหม่ครับ บอกหลวงพี่ทั้งสองรูปให้ไปตั้งนิกายใหม่ ซึ่งผมก็ไม่รู้นะว่าแกผูกใจเจ็บอะไรนักหนากับพศทั้งสองรูปครั้งแรกนี่ก็ด่าหลวงพี่ทั้งสองรูปว่าเป็นอลัชชี มาคราวนี้เนี่ยด่าบอกว่า ปากเป็นอีกาใจเป็นอีแร้ง จิกกินแต่ของสกปรก แรงไหมคุณว่า ก็ไม่รู้ว่าแกผูกใจเจ็บอะไรนักหนาเพราะว่า คราวก่อน ไปยื่นหนังสือสำนักงานพุทธ เขาก็ไม่เล่นด้วย มาคราวนี้ยื่นหนังสือไม่ได้สิทำยังไงโพสต์ด่าแม่งเลย นะฮะ นี่ก็คือที่ลุงศรีแกโพสต์ถึงสองพศ ก็คือพระอาจารย์มหาไพรวัลย์แล้วก็พระอาจารย์มหาสมปอง นี่ก็คือ สิ่งที่ลุงศรีสุวรรณนี่แกโพสต์ออกมาหลังจากที่แกเงียบหายไปพักหนึ่ง แล้วพอแกออกมาก็มาพร้อมกับ skill เทพออกมาฟ้องคนนั้นออกมาฟ้องคนนี้ ออกมาฟ้องพรรคเพื่อไทยออกมาฟ้องพรรคก้าวไกลออกมาฟ้องใครต่อใคร แต่คงไม่สาแก่ใจ จะฟ้องหลวงพี่ก็ไม่ได้เพราะเคยไปยื่นหนังสือที่สำนักงานพุทธ เรื่องก็เงียบหายไป พระผู้ใหญ่ก็ออกมาให้กำลังใจหลวงพี่ใช่ไหมอย่างพระอาจารย์พยอมหรือแม้แต่พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าอาวาสท่านก็ให้กำลังใจสองพศ ก็ไม่รู้จะทำยังไง คงแบบอึดอัดใจโพสต์ด่าแม่งเลยบอกว่าสองพศเนี่ยปากเป็นอีกาใจเป็นอีแร้งจิกกินแต่ของสกปรก แต่เท่าที่ผมดูแล้วนะฮะ ไม่น่าจะใช่สองพศแล้วล่ะที่ปากเป็นอีกาแล้วก็ใจเป็นอีแลกแล้วกินแต่ของสกปรก น่าจะเป็นลุงศรีมากกว่า คุณสังเกตดูตาแกสิ ลิกล็อกลิกล็อกลิกล็อกเวลาแกพูดคุณสังเกตดูสิเขาบอกว่าดวงตาคือหน้าต่างของหัวใจ ต่อให้คุณจะโกหกคนทั้งโลกยังไงคุณก็ไม่สามารถโกหกใจของตัวเองได้ ใช่ไหมคุณ แล้ว ผมก็ไม่เข้าใจอีกว่า แกเป็นอะไรนักหนากับ เรื่อง ซึ่งมันก็ไม่เกี่ยวกับรัฐธรรมนูญที่แกเป็นเลขาอยู่ใช่ไหม เออ แต่คิดไปคิดมาเนี่ย แกอาจจะมีปมในอดีตนะคุณ แกอาจจะมีปมในอดีตในเรื่องนี้ แบบ อาจจะแบบ ตอนแบบแม่แกจะตายเนี่ย อาจจะฝากฝังก็ได้ก็ได้แบบกำลังจะสิ้นใจตายเนี่ย ลูกสี มาหาแม่หน่อยสิลูก มีอะไรครับแม่ ก่อนที่แม่จะจากเจ้าไป แม่ขอ ฝากสิ่งสุดท้ายไว้ให้กับเจ้าได้ไหมลูก อะไรครับแม่ว่ามาเลยครับแม่ แม่อยากให้เจ้า ช่วยพิทักษ์รัฐธรรมนูญแล้วก็พระพุทธศาสนา รับปากกับแม่ได้ไหมลูก นะ รับปากแม่สัญญากับแม่สิลูก อืม ได้ครับแม่อืม ก็คุณไม่ไม่สังเกตเหรอเวลาแกไปที่ไหนไปศาลก็ไปยืนข้างศาลถ่ายรูปอืม ไปแจ้งความที่โรงพักก็ไปยืนหน้าป้ายถ่ายรูปอืม ผม นึกภาพไม่ออกเวลาแกไปเติมน้ำมันรถ ขับเข้าไปในปั๊มเด็กปั๊มถามเติมเท่าไหร่ครับพี่เปิดประตูรถออกมา ยืนชูนิ้วขึ้นเต็มถังน้องอืม เข้าไปกินกาแฟในร้านอเมซอนไปยืนข้างเคาน์เตอร์พนักงานถามกิ้งกิ้งกิ้งรับอะไรดีคะ คาปูชิโน่แก้วหนึ่งอืม กลับบ้าน กลับมาถึงบ้าน เมียถามกลับมาแล้วเหรอครับพี่ศรี กลับมาแล้วอืม กำลังถอด เสื้อถอดถุงทงถุงเท้าใช่ไหมเมียถามเหนื่อยไหมครับพี่ยืนตรง ไม่เหนื่อยจ้ะอืม กำลังกินข้าวอยู่กึบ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 กำลังตักข้าวใส่ปากเมียถามกับข้าวอร่อยไหมพี่วางช้อนลงชูนิ้ว อร่อยมาก เพราะฉะนั้น อี พี นี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับแล้วไว้เจอกัน อี พี หน้าอย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับสวัสดีครับ